ถ้าคุณอยากที่จะเพิ่มยอดขายอย่างน้อย 7 หลักหรือว่าหลักล้านออนไลน์นะคะ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องจ้างเอเจนซี่การตลาด ไม่จำเป็นที่จะต้องยิง ad เพิ่มด้วย แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดเองวิเคราะห์เองนะคะ เดี๋ยววันนี้ติน่าจะมาสอนวิธีการใช้ ChatGPT ในการวิเคราะห์กลยุทธ์การตลาดนะคะ ว่าเราจะสามารถที่จะปรับปรุงหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมียอดขายเพิ่มได้ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยติน่าบอกก่อนเลยว่าถ้าคุณใช้ ChatGPT ตัว plus นะคะที่เท่าไหร่ประมาณเดือนละ 700 กว่าบาทเนี่ยจะคุ้มกว่าที่เป็นตัวฟรีนะคะ ตัวฟรีติน่าบอกเลยว่ามันโง่มากนะคะ มันโง่ <laughs> มันอ่อนด้อยมาก <laughs> ซึ่งตอนแรกติน่าไม่รู้นะว่ามันแตกต่างกันขนาดนั้นบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่เห็นจะแตกต่างไม่แตกต่างกันหรอกมั้งตัวฟรีกับตัว plus ที่แบบจ่ายเงินเพิ่มเดือนละ 700 อะไรเงี้ยนะคะ ตอนแรกติน่าก็ไม่ได้คิดแต่ว่าติน่าเนี่ยจ่ายเดือนละ 700 นะคะ เพราะว่าติน่าเนี่ยใช้ ChatGPT บ่อยมาก แล้วมันชอบแบบจำกัดอะแบบเฮ้ยเต็มแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนไปใช้เวอร์ชั่นที่ต่ำกว่าแบบเวอร์ชันโง่ๆเพราะว่าตอนนี้คุณใช้ตาม limit ของเราที่แบบเป็นเวอร์ชันดีอะคือหมดแล้วหรืออะไรเงี้ยมันไม่ให้ใช้ต่อใช่ไหมติน่าก็รำคาญนะคะติน่าก็เลยอัปเกรดไปเลย แต่ทีเนี้ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะที่ติน่าไปสอนนักเรียนเนาะเป็นคอร์ส bootcamp นะคะที่เราก็เรียนกันในเรื่องของการทำคอนเทนต์เรื่องของการเพิ่มยอดขายออนไลน์นั่นแหละ แล้วเตี้ยก็ทำให้เขาดูว่าเอ้ยเนี่ยถ้าใส่คำสั่งนี้ไปนะคำตอบมันจะออกมาแบบนี้อะไรเงี้ยดีมากเลยคือแบบทุกคนในคลาสเห็นก็แบบว้าวว้าวว้าวเฮ้ยมันดีจังเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอาคำสั่งติน่านะคะ ไปลองทำเองเขาก็ไปทำเองพอทำเองเสร็จปุ๊บได้คำตอบออกมาเขารีบทักแอดมินกลับมาเลยแบบว่าเฮ้ย เนี่ยน้องแอดมินช่วยดูให้พี่หน่อยทำไมพี่ใช้คำสั่งแบบครูติน่าแต่ทำไมคำตอบที่ได้มันห่วยแตกจังเลยคะติน่าก็เลยแบบงงมากว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคำตอบที่เขาได้ไม่เหมือนกับคำตอบที่ติน่าได้นะคะพอไปดูอีกทีนึงอ๋อเขาไม่ได้จ่ายแบบ plus เขาไม่ได้จ่ายแบบเสียเงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบเสียเงินเนี่ยมันจะประมวลผลดีกว่า แล้วมันก็จะให้คำตอบที่ดีกว่า วิเคราะห์ได้ละเอียดกว่าด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณแบบว่าเพิ่งเริ่มหรืออะไรเงี้ยคุณไม่อยากที่จะเสียตังค์อะไรเงี้ยแล้วแต่เลยแต่ติน่าสำหรับติน่าติน่ารู้สึกว่ามันคุ้มมากคือถ้าสมมติว่าคุณจะใช้แค่เดือนเดียวแล้วคุณจะยกเลิกไปจ่ายแค่700หรืออะไรเงี้ยติน่าว่ามันก็ยังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอยู่ดี เพราะว่าสิ่งที่มันให้ออกมาเนี่ยถ้าสมมติว่าเราแบบสมมติจะทำคอนเทนต์เงี้ยถ้าเป็นแต่ก่อนเราต้องไปจ้างครีเอทีฟต้องไปจ้างแบบนักทำการตลาดหรืออะไรเงี้ยเดือนหนึ่ง3-4 หมื่นหรืออะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เลยนะคะแต่ว่านี้เนี่ยแค่เดือนละ700อะแต่คือแบบว่าเลิศอะเลิศโอเคไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ติน่าจะมาโชว์ให้ดูเนาะว่าเราใช้ ChatGPT ในการที่จะช่วยเราเนี่ยวิเคราะห์ธุรกิจของเราแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดได้ยังไงนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ เวลาที่เราใช้ ChatGPT อ่ะมันไม่ใช่แค่ถามอย่างเดียวเนาะไม่ใช่แค่ว่าเราถามว่าเฮ้ยต้องทำยังไงธุรกิจเราเพิ่มยอดขายอะไรยังไงบ้าง คือถ้าเราถามกว้างๆอ่ะเราก็จะได้คำตอบแบบกว้างๆเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราถามละเอียดถามดีถามแบบประเทืองปัญญานะคะ มันก็จะให้คำตอบที่ดี วิธีการง่ายๆเลยเดี๋ยวติน่าเปิดให้ดูก่อนนะคะ ก็คือติน่ามี prompt ตรงนี้ให้นะก็คือคุณสามารถที่จะ copy เอาไปใช้ได้เลยเนาะหรือว่าถ้าคุณอยากที่จะได้ไฟล์นี้นะคะ สามารถที่จะแคปหน้าจอแล้วก็แอดไลน์ไปได้นะคะไลน์ @krutina นะคะแล้วก็บอกน้องแอดมินว่าอยากที่จะได้ prompt นี้นะคะน้องแอดมินก็จะให้ prompt นี้ฟรีไปเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมี 5 ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือธุรกิจเรากำลังไปได้ดี แต่รู้สึกว่าโตช้า จากความรู้ที่คุณมีเกี่ยวกับเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จสูงสุด มีอะไรท้าทายสุดๆ ที่จะเปลี่ยนธุรกิจฉันในอีก 6 เดือนได้บ้าง เป็นคำถามที่ดีนะคำถามที่ดีนะเพราะมีนี่ด้วยมีการยกตัวอย่างด้วยว่า จากที่คุณรู้เกี่ยวกับเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จระดับสูง ข้อที่ 2 ก็คืออะไรก็คือ ตอนนี้มีเรื่องที่ต้องคิดในหัวเยอะไปหมดทำให้คิดมากจนไม่ลงมือทำมากเท่าที่ควร จากความรู้ที่คุณมีเกี่ยวกับจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์ของมนุษย์ขอ framework ที่จะทำให้ฉันตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และลงมือทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะจริงๆเนี่ย5ข้อนี้ ChatGPT มันสามารถที่จะให้คำตอบเรามาแบบรัวๆๆๆๆเป็นกลยุทธ์รัวๆๆๆเลยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเราที่เราจะต้องลงมือทำด้วยใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเราทำยังไงให้เราสามารถลงมือทำได้นะคะ ก็สามารถที่จะถาม ChatGPT ได้เช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราถามแค่นี้ก็ยังไม่ละเอียดอยู่ดีนะคะ วิธีการที่เราจะต้องทำและทำให้ได้ผลที่สุดก็คืออะไรก็คือให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับธุรกิจของเราไปด้วย แต่จริงๆเนี่ยยิ่งให้ละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีเนาะเพราะว่า ChatGPT ก็จะวิเคราะห์ได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเป็นโปรไฟล์ของธุรกิจทั่วๆไปแบบธุรกิจร้านอาหารละกัน ทีนี้ก็จะเอาไปใส่แบบนี้นะคะ ใส่ในไฟล์ไว้ก่อนว่าเฮ้ยก็พิมพ์ออกมาแล้วว่าธุรกิจเราเป็นยังไงนู่นนั่นนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ติน่านี่ขึ้นมาให้ ChatGPT มันช่วยคิดขึ้นมา เพื่อที่จะเอามาเป็นตัวอย่างในการใช้ ChatGPT อีกทีนึง <laughs> แต่ว่าคุณก็ไปทำให้ละเอียดแหละ คุณก็ไปเขียนแหละว่าชื่อร้านอะไรตั้งอยู่ที่ไหน แล้วแต่เราเขียนไม่เขียนนะคะ ประเภทอาหารประเภทอะไรจุดเด่นอะไรกลุ่มเป้าหมายเราคือใคร เมนูเรามีเมนู signature ไหมราคากี่บาทช่องทางการตลาดปัจจุบันของเราเนี่ยทำยังไงบ้าง Facebook มีคนติดตามกี่คน IG มีคนติดตามกี่คน มี Line ไหมมีแอป Delivery ไหมใน Google Map มีรีวิวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะกลยุทธ์การตลาดที่ทำอยู่เป็นยังไง ปัญหาหลักตอนนี้คืออะไร แล้วก็ตัวเลขเพื่อที่ ChatGPT จะได้วิเคราะห์ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขจริงเลยเนาะไม่ใช่ตัวเลขสมมุตินะคะ แต่อันนี้ติน่าเขียนว่าตัวเลขสมมุติเพราะว่าติน่าสมมุติขึ้นมานะคะ เดี๋ยวมีเขียนอย่างนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็รายได้เท่าไหร่ สมมตินี่450,000ต้นทุนวัตถุดิบ 35% ค่าเช่าค่าไฟ 25% ค่าแรงพนักงาน 20% การตลาด 5% งบโฆษณา 10,000 บาทต่อเดือนนะคะ ROA โฆษณาก็คือเราลงทุนไปเท่าไหร่เราได้กลับคืนมาเท่าไหร่ อันนี้ก็คือได้ประมาณ 1.8 เท่า ซึ่งก็ยังแบบว่าไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยเนาะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาข้อมูลของเราตรงนี้นะคะโหลดออกมาเป็นไฟล์ PDF นะคะ เพราะว่าบางทีเราใส่ข้อมูลไปใน ChatGPT เยอะๆ มันก็รวนเหมือนกัน โดยเฉพาะถ้าใครใช้ตัวฟรีอ่ะ มันก็จะไอ้นี่เนาะ มันก็จะวิเคราะห์ได้ไม่ละเอียดนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่เป็นไฟล์ PDF เนี่ย มันจะอ่านได้ละเอียดมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นทีนี้เนี่ยพอเราโหลดไฟล์ของเรามาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราเนี่ยกลับเข้าไปที่หน้า ChatGPT นะคะ แล้วก็ถามคำถามที่ตีน่าบอกเมื่อกี้ที่ตีน่าบอกไปเนี่ยคำถามเนี่ยธุรกิจของฉันกำลังไปได้ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ให้เขาวิเคราะห์ธุรกิจไหนธุรกิจไฟล์แนบไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะคะทีน่าก็จะถามมาเลยธุรกิจกำลังไปรู้สึกว่ายังโตช้า ธุรกิจของฉัน เดี๋ยวเราเขียนใหม่ ข้อมูลธุรกิจของฉันอยู่ในไฟล์แนบเลย นะคะแล้วก็ลองดู ซิว่ามันจะวิเคราะห์มาอย่างไงซึ่งธุรกิจแตกต่างกันมันก็จะวิเคราะห์แตกต่างกันนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ ChatGPT เหมือนกัน เพราะว่ามันทำให้เราได้ กลยุทธ์ที่ตรงกับธุรกิจเรามากกว่านะอันนี้เขาก็บอกเลยว่าภาพรวมจากไฟล์อ่ะทำเลดีอ่ะจุดแข็งเมนูสไตล์ modern ราคาเข้าถึงได้บรรยากาศถ่ายรูปลง IG ได้ ปัญหา branding ไม่ชัดเจน engage ออนไลน์ต่ำไม่มีfunnel อันนี้ก็คือข้อมูลที่เราให้เขาไปนะคะ แล้วก็อันนี้มันก็บอกเลยว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะปรับปรุงได้ยังไงบ้าง เขาบอกว่าให้เสนอเขาเสนอทำ1-2 เรื่องที่ยากจริงแต่ Impact ใหญ่นะคะ ก็คืออาจจะยากนะ แต่ว่ามันจะได้ Impact หรือว่าผลลัพธ์ที่คุ้มอ่ะคุ้มมาที่ลงแรงไปนะคะ อันแรกเลยก็คือสร้างแบรนด์ signature ให้แตกต่าง ทุกวันนี้ร้านคุณ modern บ้างไทยบ้างจนไม่ชัด ต้องเลือก positioning เดียวให้โดนใจตลาดเช่นตอกย้ำว่า Thai comfort food for modern lifestyle อาหารไทยแท้แบบถ่ายรูปลง IG ได้ ก็งงๆ <laughs> จริงๆก็ไม่งงหรอกเข้าใจแหละ เพราะว่าเป็นอาหารไทยถ้าสมมุติว่าเราถ่ายลง IG หรืออะไรเงี้ยบางทีมันไม่เก๋ไงใช่ไหมแต่ถ้ามาจัดจานหรืออะไรเงี้ยให้มันดู modern เงี้ยเออพวกคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยถ้าเขาเจาะกลุ่มแบบคนในเมือง หรือว่าคนรุ่นใหม่หรืออะไรเงี้ยได้นะคะลงทุนกับ Storytelling บวก Packaging เช่นกล่อง Delivery ที่ iconic หรือแก้วชาไทยดีไซน์พิเศษ ถ้าลูกค้าเจอแบรนด์คุณแล้วจำได้ คุณจะชนะคู่แข่งในย่านสุขุมวิทที่มีร้านเยอะ หลังจากนี้ข้อ 2 อะไรทำ content funnel ให้เกิดขึ้นจริง ตอนนี้ Facebook IG แค่โพสต์ เมนู engagement ต่ำก็คือสมมติว่ามีแค่ต้มยำกุ้งก็โพสต์แค่นั้น engagement มันต่ำอยู่แล้วไม่มีคนสนใจ แต่เราก็ต้องมี story driven content ก็คือการเล่าเรื่องให้ดู เช่น เรื่องเบื้องหลังของการทำต้มยำทรัฟเฟิลทำไมคนถึงติดใจรีวิวลูกค้าใช่ไหมหรือว่ามินิซีรีส์ Thai Comfort for Busy Office Lunch ก็คือแบบว่าให้นี่ไงให้คนกินอาหารไทย แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าอะไรไม่รู้สึกว่ามันอะไร modern จนเกินไปยังมีความเป็นไทยๆอยู่ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าตอนช่วงกลางวันแบบยุ่งๆอะไรเงี้ยมากินเร็วๆแล้วไปได้หรืออะไรเงี้ยก็โอเคก็โอเค เช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นการสร้าง funnel ไปในนู่นนั่นนี่นะคะ ตั้งเป้า Line OA จาก 900 เป็น 5,000 ภายใน 6 เดือน สร้าง Social Proof ระดับถล่มตลาด เช่นถ้าตอนนี้เรามี 215 รีวิวอะ challenge คือทำยังไงก็ได้ให้ได้1,000รีวิว คือรีวิวมีผลจริงนะ โดยเฉพาะถ้าเราอยู่ในแถบที่แบบว่ามีคนต่างชาติเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าบางทีเขาดูรีวิวจากใน Google เนาะ แบบสมมติว่าร้านคู่แข่งเรามีรีวิว 30 30 รีวิวนะ ร้านเรามีรีวิว 1,000 รีวิวอ่ะ เออ คิดว่าคนจะมาร้านไหนอ่ะ ใช่ว่าเหมือนกับเวลาเราไปซื้อของใน Shopee อ่ะ ร้านหนึ่งมีรีวิวหมื่นคน อีกร้านหนึ่งมีรีวิว 300 คน เออ ร้านไหนดูน่าเชื่อถือกว่ากัน ซึ่งเอาจริงๆไอ้300 คนมันอาจจะนี่กว่าก็ได้นะ มันอาจจะคุณภาพดีกว่าก็ได้นะ แต่ยังไงยังไงคนก็เชื่อตัวเลขมากกว่าเนาะ เวลาที่มันมี social proof ใช่ไหมมี ตัวเลขที่คนแบบว่าแห่กันมาซื้อเยอะอะไรเงี้ยมันทำให้ดูน่าเชื่อถือนะคะ อันนี้ก็คือไปเพิ่มรีวิวแบบรัวๆๆๆเลยนะคะ แล้วก็ขยาย Delivery ให้เป็น Brand Channel ก็คือตอนนี้ Delivery 40% ของรายได้ แต่ยังไม่ทำการตลาดเชิงรุกนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะทำเป็น 60% ของรายได้ได้ เช่น Exclusive เมนูเฉพาะ Delivery ก็คือถ้าสมมุติว่าคุณสั่งแบบ Delivery เนี่ย คุณจะได้เมนูนี้ เมนูนี้มีเฉพาะแบบที่ Delivery เท่านั้นอะไรเงี้ยก็โอเคนะคะ หรือไปยิง ad หรือไป partner กับ KOL หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็เป็นการเพิ่มยอดขายให้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เขาก็บอกเลยว่ายอดขายโต 2 เท่าจาก 450,000 เป็น 900,000 ต่อเดือน ROI โฆษณาเพิ่มจาก 1.8 เป็น 3.5 เท่า แบรนด์ชัดเจนลูกค้าจำได้เป็นจุดหมายใหม่ของนักท่องเที่ยวแถวสุขุมวิท โอเคเลยนะคะ เพราะนั้นเราก็ทำไมเราก็ไปลองทำดูเปิดใจนะคะ ก็อาจจะทำเป็นบางข้อก่อนก็ได้ อาจจะไม่ต้องทำทั้งหมดก็ได้อะไรเงี้ยเนาะแต่ทีนี้แนะนำเลยว่าไหนๆถ้าเราจะจ่าย700ไปแล้ว <laughs> ก็ควรทำดูนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใช้ตัวฟรีอยู่นะคะ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะอาจจะไม่ได้คำตอบแบบนี้นะคะอ่ะลองดูข้อ 2 ด้วยอ่ะข้อ 2 ข้อ 2 นะคะ ข้อ2ก็คืออะไรก็คือ อันนี้อ่ะมีเรื่องคิดเยอะแยะไปหมดจนในหัวทำให้จัดการไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยจะทำไงให้เราลงมือทำได้ดีขึ้น ตัดสินใจง่ายขึ้น ลงมือทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เข้าใจเลยอ่ะมาแล้วอองไปพัก <laughs> ไม่เป็นไรตัดสินใจไม่ได้เสนอ framework 3 ชั้นที่อิงจากจิตวิทยาการตัดสินใจและ neuroscience เรื่อง cognitive lead นะคะคืออย่างนี้เนาะ ChatGPT อ่ะมันจะปรับวิธีการพูดให้เข้ากับภาษาของเราเนาะอันเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันพูดภาษาอังกฤษเยอะจังวะไทยคำอังกฤษคำ ChatGPT แม่งคุยไม่รู้เรื่องเลย คืออย่างนี้เนาะติน่าเป็นคนพูดไทยคำอังกฤษคำโอเคว่าเป็นความผิดของติน่าเอง <laughs> เพราะบางทีอะติน่าชอบบางทีได้คลิปเป็นภาษาอังกฤษไงเวลาติน่าถาม ChatGPT อ่ะส่วนใหญ่เวลาเรียงคำถามมาติน่าชอบถามเป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่พอมันส่งคำตอบเป็นภาษาอังกฤษบางทีติน่าจะเอาไปใช้ทำคอนเทนต์เนี่ยมันต้องทำเป็นภาษาไทยไงติน่าก็บอกให้มันทำไม translate to Thai นะคะก็คือแปลเป็นภาษาไทยมาให้หน่อยเพื่อที่จะเอาไปใช้ต่อนะคะมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่แบบครึ่งๆกลางๆเนี่ยแบบไทยคำอังกฤษคำนะคะอันนี้นะถ้าเห็นภาษาอังกฤษเยอะนะคะไม่ต้องคิดมากเนาะเราไปใช้หรือว่าเราพูดภาษาของเราเป็นยังไงเนี่ยมันก็จะตอบกลับมาเป็นภาษาในแบบของเรานะคะอันนี้เขาก็บอกเลย framework มันก็มี think decide do นะคะก็คืออะไรก็คือคิดแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ไปทำนะคะคิดเวลาคิดก็คือเขียนออกมามันก็จะได้เคลียร์เนาะเพราะว่าเวลาที่อยู่ในหัวเยอะๆมันจะทำให้เราทำไมมันจะทำให้เราไม่ชัดเจนถ้าสมมติว่าเราไม่เขียนออกมามันก็จะตีกันอยู่แบบนั้นนะคะ decide ก็คือตัดสินใจเลยทำสิ่งเดียวก็ได้แต่จริงๆที่น่าให้เคล็ดลับได้เนาะบางทีเราเห็นสมมติว่าเราเขียนใน list แล้วว่าเราจะทำแต่บางทีมันดูแบบ มันดูเยอะเห็นแล้วเหนื่อยอ่ะให้เขียนออกมาเป็น action เล็กๆนะคะเช่นถ้าสมมติว่าเราเขียนว่าเราจะไปออกกำลังกายอย่าเขียนแบบนี้เป็นก้อนๆมันใหญ่แล้วมันแบบเห็นแล้วมันแบบเหนื่อยไม่อยากทำไม่อยากไปเลยให้เขียนแบบนี้ เอารองเท้ากีฬามาใส่ผูกเชือก <laughs> เดินไปที่หน้าประตู <laughs> พอถ้าเดินไปที่หน้าประตูมันก็ขั้นต่อไปคืออะไรก็ต้องเปิดประตูใช่ไหมตอนต่อไปก้าวขาออกไปพอก้าวขาออกไปหันหลังมาล็อกประตูปุ๊บต้องไปแล้วต้องไปเข้าฟิตเนสแล้วใช่ไหมแล้วอยู่ที่ใส่รองเท้ากีฬายืนอยู่หน้าประตูเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วไม่ไปฟิตเนสมันก็ยังไงยังไงอยู่นะคะก็คือย่อยซอยออกมาเป็น action เล็กๆนะคะแล้วก็เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนจากการทำทั้งหมดเป็นทำทีละบล็อกนะคะก็คือโฟกัสทีละน้อยๆเช่น15นาที30นาทีอะไรอย่างนี้นะคะแต่แล้วแต่เราอ่ะยิ่งเราเล่นบ่อยยิ่งเราใช้บ่อยมันก็จะคุ้นเคยกับภาษาเราตัวเราแล้วก็ลักษณะของเรานะคะเพราะฉะนั้นลองดูแล้วก็ถ้าใครอยากที่จะได้ทั้ง5คำสั่งนี้นะคะตะกี้ติน่าไม่ได้โชว์ทั้งหมดเนาะก็เป็น5คำสั่งสำหรับเจ้าของกิจการที่ต้องการที่จะเพิ่มยอดขายนะคะ 6-7 หลักต่อเดือนถ้าคุณอยากได้นะคะสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @krutina นะคะแล้วก็ลองเอาไปใช้ได้เลยเนาะอันนี้ติน่าแจกฟรีนะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้สามารถที่จะกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ โอเคเดี๋ยววันนี้ดูพูดเร็วมากเลย อันนี้ ChatGPT อันนี้อ่ะ5คำสั่งแล้วก็ทำเป็นรูปแบบไฟล์ ChatGPT ตรงนี้ หน้าอ้วนมากนึง เอาผมมาปิดได้ไหมผมปิดมันช่วยไหมทำผมใหญ่ๆจะดูหน้าเล็กลง โอเค